สกลนครนะคะ เพิ่นจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายของข้าราชการกระทรวงมหาดไทยประจำปี 2567 ค่ะ ที่ห้องเทศน์รังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2567 เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2567 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว จังหวัดสกลนครนะคะ ก็มีข้าราชการที่เพิ่นได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2567 นี้ ของสังกัดกระทรวงมหาดไทย ชั้นปฐมาภรณ์ช้างเผือก จำนวน 8 ราย ดังนี้นะคะ ท่านแรกนะคะ นายกฤษ สมปทุมนะคะ นายอำเภอเต่างอย ท่านที่ 2 นายปรีชา มณีสร้อย นายอำเภอกุสุมาลย์ ท่านที่ 3 นายวิสูตร ซื่อพัฒนะ นายอำเภอนิคมน้ำอูน ท่านที่ 4 นะคะ นายสมเจต พิมพานนท์ เพิ่นเป็นอดีตนายอำเภอพังโคนนะคะ ตอนนี้เพิ่นเกษียณอายุราชการแล้วค่ะ ท่านที่ 5 ค่ะ นางรัศมี วงศ์ศิลา ครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนสกลทวาปี ท่านที่ 6 นายนิพนธ์ นิยม หัวหน้าสำนักงานสกลนคร จังหวัดสกลนครนะคะ ท่านที่ 7 ค่ะ นายเกรียงไกร จิตธรรม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดสกลนคร และก็ท่านที่ 8 นะคะ ท่านสมานนท์ สินธุรเวช เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสกลนครค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 8 ท่านแน่นะคะ
ครับ